หลายคนถามนะคะว่าเฮ้ย reprogram จิตใต้สำนึกเนี่ยเราสามารถทำเองได้ในตอนหลับ แล้วเราจำเป็นต้องมีตัวช่วยเหรอ เอางี้ถ้าคุณแน่ใจนะว่าคุณนอนหลับได้ได้ได้ลึกมากพอ แล้วก็ได้คุณภาพในการนอนมากพอเออไม่ต้องใช้ตัวช่วยก็ได้นะแต่ถ้าสำหรับครูนะคะ การใช้ตัวช่วยเนี่ยมันทำให้เราแน่ใจว่าเราหลับได้ลึกและ growth hormone หลั่งและเมลาโทนินหลั่งได้อย่างเข้มข้นนะคะ เพราะฉะนั้นครูจึงขาดตัวช่วยไม่ได้ ก็ต้องใช้ตัวช่วยเป็น Max Leep ตลอดทุกๆคืน เนื่องจากว่าคือ Max Leep มันไม่ได้ช่วยแค่แค่ว่าเราผ่อนคลายแล้วเราหลับลึก มันคือวิตามินที่ไปช่วยในการบำรุงสมองโครงข่ายสมองเราด้วยนะคะดีท็อกไอ้พวกสารพิษที่มันในระหว่างวันเราคิดเนี่ยสมองมันมีมีสารพิษตกค้างอยู่ละมันก็จะดีท็อกพวกนี้ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแน่ใจว่าคุณหลับได้ลึก แล้วก็สมองดีท็อกสารพิษออกได้เต็มที่เนี่ยไม่ต้องมีตัวช่วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่แน่ใจหรืออยากให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช้ตัวช่วยเถอะค่ะ ถ้าคุณรักแล้วก็เคารพร่างกายตัวเองมากพอนะคะ ลงทุนกับร่างกายแล้วก็สมองของตัวเอง เพราะมันจะส่งผลลัพธ์เป็นชีวิตที่ดีมากๆของเรา พอสมองทำงานได้ดี พอพลังของสมองและร่างกายดีเนี่ย ทุกอย่างมันดีไปด้วยหมดเลย เพราะนั้นครูก็เลยต้องมีตัวช่วย แล้วก็อยากจะเอาตัวช่วยเนี้ยมาบอกกับทุกคนด้วยว่า เฮ้ย ใช้ตัวช่วยเถอะ จะไปทำให้มันยากทำไม <laughs> ในเมื่อมันมีตัวช่วยดีๆแบบ Max Leaf นะคะ